ก็มาสวัสดีกับ FC อีกแล้วนะครับ วันนี้แอดก็มีเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านหน้าก็จะปั๊มเป็นรูปของพระองค์ท่าน หันพระพักตร์ไปทางเบื้องฝา วงในขอบเหรียญทางด้านฝาก็จะปั๊มภูมิพลอดุลยเดช วงในขอบเหรียญทางด้านซ้ายก็ปั๊มรัชกาลที่ 9 ไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แอดเอามาฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกัน เผื่อ FC เจอก็จะได้เก็บกันไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมทางด้านหลังกันดูนะครับ นี่ก็เป็นรอยขอบ รอยตัดขอบเหรียญทางด้านข้างนะครับ รอยขอบเหรียญด้านข้าง
โลโก้
ด้านหลังก็จะปั๊มเป็นรูป
ไอ้กาฟิล
พระปรางวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วไว้นะครับ แล้วก็ปั๊มประเทศไทยพ.ศ. 2535 แล้วก็เลข 1 ไทย 1 อาราบิก แล้วก็ปั๊มว่าบาท นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บนะครับ เป็นพ.ศ. ที่หายาก
ฟิลมึงก็กัดเด็ก
อีกหนึ่งเหรียญที่ว่ามีนักสะสมตามหากันเยอะนะครับ คือ 2535 นะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ นี่นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เหรียญ 1 บาทนี่เอาออกใช้เมื่อวันที่ 29 สิงหา
เก่งนะมึงอะ
โอ้ ขอโทษนะครับ วันที่ 8 สิงหา พ.ศ. 2529 นะครับ ขอโทษนะครับ FC แอดจำผิด เป็นหนึ่งเหรียญนะครับที่สวยงาม และเป็นปี พ.ศ. ที่หายากนะครับ FC ท่านใดเจอก็เก็บไว้ได้นะครับ นี่ครับ ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับ ที่คอยกด Subscribe และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ ขอบคุณครับ